<laughs>
ไม่ใช่ง่วง
น้องน่ารักไหมพี่สิงห์ น้องน่ารักไหมครับ น่ารักไหม พี่สิงห์ก็น่ารักนะ ช่วยประวันประมนดูแลน้องใช่ไหมครับอือหือ
ป้าวัน
จับไว้ดีๆสิ
จับไว้จับไว้
แต่จะยังอ่ะ
<laughs> เอาใจเย็นๆดิ ตอนเด็กๆอ่ะป้าวันก็ให้นมพี่สิงห์กินอย่างนี้แหละ ถามเสร็จหรือยังอ่ะ
อ่าต้องใจเย็นๆสิ
แต่จะยังป้าวัน
ยังเหลืออีกนิดนึงโอ้ย
อืมอืม
ต้องใจเย็น
เดี๋ยวนมหลุดออกจากปาก
อืม
ต้องอดทนนะรอนิดนึง
ๆแป๊บหนึ่งใช่ครับต้องใจเย็นๆแป๊บหนึ่ง
เขาเขาไม่เคยอยู่เฉยๆนานไง
อืม อ่ะ
<laughs>
ทำสมาธิ
เออต้องใจเย็นๆนะดูแลน้องอ่ะไม่ใช่ว่ารีบนะรู้ไหม อ้าว <laughs> เออจับไว้ดิ
อ่ะ ใจเย็นๆครับใจเย็น
จะหมดแล้วเนี่ย
อ่ะน้องอ่ะน้องอ่ะดู ทุกครั้งเลยเนาะโนอ่ะเอาโอดู
ๆอ่ะ
อ่
เอาโอเอาโอ
น้อง
าโอเคโอเคอิ่มแล้ว
เอาโอ เอาโอเอาโอเอาโอ
จุ๊บด้วยจุ๊บน้องด้วย
อืมจุ๊บน้องด้วย
จุ๊บน้องจุ๊บน้องทีนึง
จุ๊บน้องด้วย
จุ๊บ เออ
อือหื
เออเหอะพี่ชายดูแลอื้อหือหอมใหญ่เลย
อ เอา ประมน
ผ้าเปื้อนเหรอคะ
ไม่ใช่เอาให้อันนี้ไง
อ๋อ
<laughs> อ่าให้ประวันนะ
อ่า
มามามา
อ่าอ่าเดี๋ยวเนี่ย
เก่งมากตบมือให้ตัวเองด้วยเย
เฮ้ยพี่สิงห์ดูแล
้
เออดูแลน้อง
น้อง
<laughs>
อ่ะ
พี่สิงห์ดูแลน้องเก่งมากเลย
เป็นอะไรอ่ะโอเปร่าเป็นอะไรครับ กินนมทุกครั้งเลยแล้วก็เหลือให้เหลือ
โอ้โหนี่เป็นไง
เออชอบชอบผม
นิดนึง
พี่ชายดูแล
ให้เหลือนิดนึง
อืมอืม เออเหอะพี่ชายดูแล
ให้เหลือ โอเคโอเค ให้น้องเลยก่อนนะ
ให้น้องเลยครับ
วันนี้กะวันพี่ซินดูแลป้ามนอ
จุ๊บแขนน้องด้วยจุ๊บแขนน้องด้วย
พี่ซิงอ่ะกะวันดูแลน้องเนาะ
เนี่ย เขาให้พี่สิงห์